มาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของการรับมือภัยพิบัติต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่เขามีการตื่นตัวในเรื่องนี้มากๆแล้วก็พยายามคิดค้นนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆมากมายเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะประเทศเขาเนี่ยเกิดบ่อยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นเองก็เลยมีการคิดค้นนะคะหลากหลายอย่างขึ้นมาล่าสุดค่ะตอนนี้เขามีการคิดค้นนะคะอีกหนึ่งอย่างขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นจานเหล็กยักษ์ค่ะคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยป้องกันแผ่นดินไหวคือเอาง่ายๆเนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าตึกเนี่ยเราสร้างขึ้นมามันอาจจะมีการสัมผัสรับกับพื้นหรือว่าอะไรโดยตรงแต่จานเหล็กยักษ์ตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าที่เข้ามาแทรกระหว่างกลางค่ะพี่ยอดเพื่อที่จะคอยรับแรง สั่นสะเทือนต่างๆนะคะซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยสามารถรับได้สูงสุดถึง9ริกเตอร์เลยทำให้กลายเป็นจากที่ต้องสนั่นหวั่นไหวเนี่ยกลายเป็นว่าสั่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะอาจารย์แล้วก็บริษัทที่คิดค้นเนี่ยชื่อบริษัทว่าชินวะเรียลเอสเตทนะคะซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นที่เขามีชื่อเสียงด้านนี้มานานพอสมควรนะคะเขามีการคิดค้นเทคโนโลยีการก่อสร้างนะคะสำหรับอาคารป้องกันแผ่นดินไหวเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเขาเลยนะคะซึ่งจานเหล็กยักษ์ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยในการทำให้จากที่มันจะต้องสั่นสะเทือนมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตึกสูงหรือตึกใหญ่ขนาดไหนถ้ามีอุปกรณ์นี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้ตึกนั้นเนี่ยมีความเสียหายน้อยกว่าตึกที่ไม่มีอุปกรณ์นี้ค่ะอาจารย์มองว่าเทคโนโลยีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โดยพื้นฐานของมันนะครับก็จะเป็นเหมือนตัวแท่นแล้วมันก็จะมีตัวเหล็กวางแล้วก็จะมีตัวเหล็กประกบตรงนี้พอเวลาที่เกิดการ แผ่นดินไหวหรือการสั่นสะเทือนนะครับไอตัวฐานเมื่ออยู่ตัวตึกมันก็จะแกว่ง พอมันแกว่งตรงนี้เข้าไปนะครับมันก็จะทำให้ตัวโครงหลักๆมันไม่เสียหาย
อืม อ่า
ซึ่งอันนี้มันก็เลยทำให้โอกาสของตึกถล่มมันน้อยลงนะครับ
น้อยลง
แต่ว่าถามว่าดีไหมก็ดีครับแต่ประเทศเราก็อาจจะ ไม่ได้ต้องการขนาด9ริกเตอร์เนาะแต่ <laughs> มันไม่มีก็ไม่ได้นะครับ
อืม
ยิ่งเมื่อกี้แบบคุยกันแล้วถ้าอยู่ตึกสูงๆเกิดมันสะเทือนนิดนึงขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนอาจจะเป็นงี้ก็ได้ครับเขาเจ็บและช้ำมาเยอะเขาเลยบอกว่า
ค่ะ
เขาเลยมีความรู้สึกสูญเสีย
สูญเสียไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
แต่เหมือนเรายังไม่เคยโดนเราก็มีความรู้สึกว่าเอาไว้ก่อน
เรายังไม่เคยโดนใช่ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่าถ้ามันสามารถป้องกันแรงสั่นสะเทือนเพราะว่าอาคารที่มันพังก็เกิด จากแรงสั่นสะเทือน
ครับ
ค่ะ
นะถ้า นวัตกรรมใดๆก็ตามถ้ามันยิ่งประเทศที่เขา เจอมาบ่อยๆและเขามีการพัฒนามาเนี่ยเราก็สมควรนะสร้างตึกที่จะสร้างต่อจากเนี้ย อะไร
อืม
อืม
ก็ตามที่มันสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนหรืออะไรที่ป้องกันได้ผมว่า
ป้องกันได้ก่อนอืม
ยังไงก็สมควรที่จะต้องทำด้วย
ผมไม่ได้คุยกับพี่ยอดนอกรอบ สั่นกันที่เชียงราย
ครับ
2-3 ริกเตอร์
ครับแค่ 3
อืม
ก็มาถึงกรุงเทพ
ริกเตอร์นะ กรุงเทพมหานครอาคารเอ็มไพร์
ครับ
ค่ะ
ตรงแยกสาทรนะ
อา
ลงกันมาเป็นพันๆคนเลยครับทุกคนอยู่ออฟฟิศแล้วก็รู้สึกได้
อืม
จริงๆยิ่งน่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าจริงๆไอ้มาตรฐานเนี่ยเรากำลังพูดถึงแบบโหตึกเขาสร้างมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่มีการเหมือนแบบมีโอกาสเข้าไปตรวจหรือปรับเลย
อืม
ครับ
สร้างแล้วเขาก็คงอาจจะปรับยากนะครับแต่ตึกใหม่เนี่ยต่อไปนี้น่าจะ
นั่นนะครับ ตึกบ้านเราเนี่ยผมว่าก่อนที่กฎหมายจะบังคับเนี่ย
ครับ
มันไม่มีมาตรฐานของการรองรับเลย
อืม
อืม
ลองถ้าบ้านเรามีการเกิดสั่นไหวเกิน5ริกเตอร์ผมว่า ความสูญเสียคงจะเยอะเพราะว่าในกรุงเทพมหานครถ้าใครได้เคยขึ้นสะพานแขวน สะพานพระรามเก้ามองมามันเหมือนฉากภาพยนตร์เลย
ค่ะ
มันมองจากฝั่งธนข้ามมากรุงเทพเนี่ยมองเข้ามาจะเป็นเห็นแอ่งกระทะแล้วก็มีตึกสูง
ใช
อืม
เป็น่พันๆตึกเลยนะ
เยอะมาก
ถ้าอันนั้นอ่ะเป็นด้วยความห่วงใยของนักกู้ภัยว่า ถ้ามันเกิดขึ้น เราจินตนาการนะไม่ได้ว่าเรานั่นว่าเราตื่นตัวว่า
ครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะไม่ใช่อาคารเดียวพอไม่ใช่อาคารเดียวปั๊บวินาทีแรกของการเกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะไม่มีใครไปช่วยใครก่อน
อืม
นักกู้ภัยก็จะต้อง ช่วยตัวเองช่วยครอบครัวเองจนกว่าจะปลอดภัยก่อน
ค่ะ อืม
อืม
ถึงจะ
ออกไปช่วยคนอื่นนะครับ
ไปที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้น เหมือนกันประชาชนทั่วไปก็ตามก็ต้องช่วย ดูแลตัวเองกันให้ดีก่อน
แต่ที่ความเสียหายมันไม่น่าจะแค่เฉพาะตัวตึกเพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆตัวตึกก็จะต้องไปทับข้างๆอีกใช่ไหมครับ
ครับ ไปถูกต้องครับไปทำความเสียหายกับอาคารใกล้เคียง
อืม พื้นที่ใกล้เคียงอืม
และบ้านเราเห็นไหมครับสร้างติดกันเลย
อ่า
สร้างถ้ามองจากจริงอย่างที่ผมบอกนะมองไปตึกสูงเยอะแยะที่อยู่เข้าไปกลางเมืองสีลมเดินเข้าไปสีลม
ใช่ค่ะ
<laughs> มองเข้าไปแบบเหมือนเมืองนอกเลยก็คือทุก
อืม คือไม่เห็นเมฆแล้วตอนนี้
ไม่เห็นเมฆไม่เห็น
<laughs> ค่ะ
ความโล่งเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเอาเหตุการณ์ที่เกิดความสูญเสียจากที่เราได้เห็นภาพข่าว มาตื่นตัวอย่าได้ตื่นตูมครับแต่ว่าการที่เราเตรียมความพร้อมเนี่ยจะเป็นการช่วย
ค่ะ
support หรือบรรเทาความที่มันเวลามันเกิดขึ้นแล้วเราไม่มีความพร้อมเนี่ยมันจะเสียหายเยอะ
อืม
อย่างนี้น่าจะบอกว่าเป็นนวัตกรรมป้องกัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเรื่องขึ้นก็จะได้ไม่ต้องไปรับผลกระทบกับมันแต่ว่าตอนแรกที่เราคุยกันเป็นเหมือนนวัตกรรมบรรเทา
อืม ใช
ก็คือเรื่องเกิดแล้ว
่
ใช่ครับ
มาตาม
อืม
มันก็มีทั้งนวัตกรรมที่เรื่องเกิดแล้วและมีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมาช่วยอำนวยความสะดวกแต่นวัตกรรมป้องกันเนี่ยผมว่าสำคัญมาก
ช่วยกันช่วยแก้ ครับ อืม
อืม
ครับ
เพราะว่าป้องกันเนี่ยมันจะทำให้เมื่อ อะไรก็ตามถ้ามีนวัตกรรมป้องกันที่ดี
ค่ะ
ถึงแม้มันจะแพงแค่ไหนบ้านเราถ้าเป็นถึงแม้จะไม่เคยเกิดขึ้นก็ตาม ตึกสูงๆมันราคาเป็นต้องไม่รู้เท่าไหร่
อืมครับ
เอาพวกนี้แหละครับใส่เข้ามาเพื่อป้องกันความปลอดภัยผมว่ามันช่วยชีวิตคน อย่าว่าแต่เยอะๆเลยแค่คนเดียวผมว่ามันก็คุ้มค่ามากๆเลย
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ 15 ของเดือนเวลา 1 ทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย